วันนี้เราจะมาใคร่ครวญในหัวข้อ เมื่อพระเจ้าทรงเรียก ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึง ยี่สิบห้า โดยจะเน้นย้ำใน มัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบแปด สิบเก้าที่บอกว่า เรื่องพระกำเนิดของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้ คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้น เดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้ว ก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่ามารีมีครรภ์แล้วด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่โยเซฟผู้มั่นของเธอเป็นคนชอบธรรม แต่โยเซฟ ไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอ ต้องการจะถอนมั่นเสียลับๆ การเริ่มต้นของครอบครัวจะต้องเริ่มต้นด้วยการสมรส คือคู่สมรสจะต้องจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมาย และก็จัดให้มีพิธีมงคลสมรสเกิดขึ้น การสมรสของคริสเตียนจึงควรมีลักษณะตามพระวจนะของพระเจ้าคือ สามีและภรรยาต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือต้องมีรักเดียวใจเดียว และที่สำคัญคือคู่สมรสจะต้องอยู่กินด้วยกันไปจนตลอดชีวิต การแต่งงานแบบยิวก็เช่นกันมีอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกครอบครัวทั้งสองฝ่ายจะเห็นพ้องต้องกันว่าจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขั้นตอนที่สองจะมีการประกาศแก่วงสังคมว่าทั้งสองเป็นคู่มั่นกันแล้ว ถือว่าเป็นพันธะผูกพัน ซึ่งจะสิ้นสุดก็โดยตายจากกัน หรือถอนมั่นกันเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ขั้นตอนนี้ยังไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศ ต่อกันเกิดขึ้น และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สามคือทั้งสองได้แต่งงานอยู่กินด้วยกัน แต่ในเนื้อเรื่องของพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เนื่องจากมารีและโยเซฟมั่นกันแล้ว แต่เกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น และเหตุการณ์นี้ดูเหมือน มารีได้นอกใจโยเซฟ เพราะเธอตั้งครรภ์ จึงสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง ในวงสังคม ตามบทบัญญัติของทางเมืองทางบ้านเมืองของชาวยิว โยเซฟมีสิทธิ์ที่จะขอถอนหมั้นมารีได้ถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น และทางการยิวก็สามารถที่จะให้ผู้คนเอาหินขว้างเธอจนตายได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในเวลานี้โยเซฟจึงคิดว่าตัวเองมีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้นคือ หย่ากับมารีเงียบๆหรือจะให้มารีถูกหินขว้างตาย แต่เนื่องจากโยเซฟเป็นคนที่ชอบธรรม เป็นคนดีมีคุณธรรม เพราะการตัดสินใจของเขาไม่เพียงแต่ไม่หย่า แต่เขาก็ไม่ต้องการให้มารีถูกหินขว้างด้วย และที่สำคัญคือเขาไม่ต้องการที่จะแพร่งพรายเรื่องที่เกิดขึ้น และทำให้มารีต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ได้รับความอับอาย ด้วยเช่นเดียวกัน ทำไมการเกิดจากหญิงพรหมจารีจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อความเชื่อของ christian เพราะพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ต้องปราศจาก ธรรมชาติบาปที่อาดัมได้ถอดถ่ายทอดให้แก่มนุษย์ทุกคนมาตั้งแต่สมัยปฐมกาล เพราะพระเยซูทรงบังเกิดจากผู้หญิง ที่เป็นมนุษย์พระองค์จึงทรงเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในฐานะที่ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ที่ทรง บังเกิดโดย ปราศจากความผิดบาปของมนุษย์ พระองค์จึงเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเยซูจึงทรงเป็นทั้งมนุษย์แท้และพระเจ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับโดยมาตรฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมโยเซฟถือว่าเป็นผู้ที่มีความชอบธรรม แต่ตามมาตรฐานการทรงเรียกของพระเจ้าแล้วแค่เป็นคนดีมีคุณธรรมนั้นไม่เพียงพอครับ เพราะพระเจ้าทรงให้ทางเลือกที่สาม ก็คือ ยังคงต้องแต่งงานกับมารี ดังนั้นเมื่อโยเซฟตื่นขึ้น ก็ทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ของพระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้นคือ ได้รับมารีเป็นภรรยา มาเป็นภรรยาปรากฏอยู่ในข้อ ยี่สิบห้า เรื่องนี้สอนบทเรียนอะไรกับเราครับ เนื่องจากพระเยซูทรงใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ เราจึงรู้ว่าพระองค์ทรงเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา ไม่เพียงแต่ในชีวิตของโยเซฟแต่ชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราจะต้องประสบกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องตัดสินใจต้องต่อสู้ดิ้นรนเหมือนที่ปรากฏในฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบห้า สิบหก เราสามารถครับที่จะกราบทูลทุกสิ่ง ต่อพระเจ้าได้ ตามที่เราคิดตามที่เรารู้สึกหรือแม้แต่ตามที่เราต้องการเช่นเดียวกัน เพราะพระเยซูก็ทรงเคยอยู่ในสภาวะที่เราเป็นอยู่นี้ดังนั้นพระองค์สามารถที่จะช่วยเราได้ ขอให้เราได้มีความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ข้อคิด ในเช้าวันนี้ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกผู้ใดพระองค์ไม่ได้ทรงเรียกให้เป็นคนดีตามมาตรฐานของโลกเท่านั้น แต่พระเจ้าต้องการให้เขา มอบกายถวายชีวิตและอุทิศเวลา เพื่อที่จะมีส่วนในชีวิตของผู้คนแล้วก็ในงานของพระองค์ และคำถามที่มาถึงเราในวันนี้ เราต้องการเป็นคนดีมีคุณธรรมของสังคม หรือจะเราจะเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ที่น้อมรับการทรงเรียกเพื่อที่จะมีชีวิตเกิดผลตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า หัวข้ออธิษฐานเผื่อสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนนะครับ ที่เราจะยอมรับน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราแต่ละคน